สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้ป้าอ้อยนึ่ง เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ <coughs> ฮอทดอกเนาะจ้ะ นึ่งฮอทดอกไว้ให้ ไว้ให้อีคิวน้อยกับยายเนาะจ้ะเนาะ อีคิวน้อยกับยายกินเนาะจ้ะเนาะ ก่อนจะไปทำงานป้าอ้อยก็จะเตรียมกับข้าวแบบนี้ไว้ให้ยายกับหลานเพิ่นกินเนาะจ้า แล้วก็มื้อนี้ก็จะมีผัดผักอีก <laughs> อีคิวชอบกินผัก เมื่อวานนี้กินหมดเลย อร่อยเพิ่นว่า ป้าอ้อยก็เลยไปซื้อผักมาผัดให้อีกเนาะจ้ะ ก็จะเป็นผัดผักรวมมิตรเนาะจ้ะ ก็จะมีบรอกโคลี มีถั่ว ป้าอ้อยซื้อแบบที่เขาเจ้าแพ็คเฮ็ดเป็น เป็นแพ็คอะ ผักรวมเนาะจ้ะเนาะ นี่ แล้วก็มีไอเนี่ย มีแครอทเนาะจ้ะ กะหล่ำ กะหล่ำขาว กะหล่ำม่วงเนาะจ้ะเนาะ จะผัดใส่หมูบดเนาะจ้ะ มื้อนี้ เมื่อวานนี้ผัดใส่หมูชิ้นแล้ว มื้อนี้เปลี่ยนเป็นหมูบดให้เพิ่นเนาะจ้ะ ยายกับหลาน ฟันไม่มีเท่าๆกันนะจ๊ะ เคี้ยว เคี้ยวยาก ป้าอ้อยก็เลยต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะจ้ะเนาะ หมูก็เลยเปลี่ยนมาเป็นหมูบด วันนี้ก็จะมีผัดผักกับทอดปลาไว้ให้เนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้ไข่ตุ๋นกับผัดผัก สลับกันไปเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยขอตัวผัดผักให้น้องอีคิวกับยายกินก่อนเนาะจ้ะ ป้าอ้อยฟ้าวตื่นแต่เช้า <laughs> ลุกทำกับข้าวไว้ให้แม่กับหลาน แล้วก็ต้องรีบไปทำงานเนาะจ้ะเนาะ นี่นะจ๊ะ ป้าอ้อยก็ได้ผัดหมู ผัดหมูให้สุกก่อนนะจ๊ะ เป็นหมูบด แล้วป้าอ้อยก็จะเอาผักลง ก็ใส่น้ำตาลกับชูรสไปแล้วนะจ๊ะ ก็จะใส่รสดี ปุ๊บ เค็มสบายนอ โลกชั่วเกิด น้ำมันหอย ซอสนิดหน่อยเว้ย กระทะอันนี้ตั้งบดีด้วยจ้ะเด้อ มันฮ้อนแหน่ มันไหม้ มัน มันบางเนาะจ้ะ มันเป็นกระทะบาง ป้าอ้อยก็เลยมักใช้แต่ไอ้กระทะใบน้อยเนาะจ้ะ อืม เป็นตาแซ่บบ่คะ อืม ป้าอ้อยก็สิได้เอาไปกินนำเพราะว่ามันหลาย <laughs> ยายกับหลานกินบ่เบิด สิแบ่งไปกินจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เป็นตาแซ่บ อีคิวน้อยชอบ มักแท้กับข้าวผัดผัก เพราะว่าเพิ่นกินผักแต่น้อยเนาะจ้ะ ป้าอ้อยกับแม่ขวัญพา พาเพิ่นกิน หัดให้เพิ่นกินผัก เพิ่นละมักผัก กินได้ซุอย่าง ยกเว้นผักขมๆเพิ่นบ่กินเนาะจ้ะ รสชาติก็โอเคแล้วเนาะจ้ะเนาะ กับข้าวเช้ายายหลาน วันนี้ ป้าอ้อยจะให้มันเละอีกจักหน่อยเนาะจ้ะ ผักพออีคิว ต้องกินผักเละสักนิดนึง ฟันไม่ดีเนาะจ้ะ ป้าอ้อยก็ซื้อถั่วซื้อหมักแตงมาไว้ให้ยายเนาะจ้ะ เผื่อเพิ่นอยากกินตำเนาะค่ะเนาะ เผื่อเพิ่นกินผัดกินทอดบ่แล้ว ให้เพิ่นตำกินเองตอนเที่ยง เพราะป้าอ้อยบ่ได้เข้ามาเนาะจ้ะ ทำงานเข้ามาอีกทีก็ตอนเย็นทีเดียวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะขอตัวแต่งเครื่องแต่งของทอดปลาต่อเนาะจ้ะ จะทอดปลาไว้ให้เพื่อนกินนำเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยจ้า ไปละค่ะ สวัสดีนะคะ